ของกาลพฤกษ์ช่อใหม่อดใจรออีกสักครู่เดียวนะครับไม่นานนะครับเดี๋ยวจะเข้าสู่กิจกรรมที่จะเป็นการร้องเพลงประจำสถาบันนะครับ
ค่ะซึ่งรุ่นพี่ก็ได้ข่าวว่าไปแอบซุ่มซ้อมร้องเพลงมาเหมือนกันนะคะอย่างพี่ฟ้าเองก็ห่างมาไม่นาน
ครับ อืม
รุ่นที่สิบสอง
สี่สิบสอง กาลพฤกษ์ช่อใหม่ก็คือห้าสิบเก้า
ย้ำค่าตัวเอง
แป๊บเดียว
นะคะแต่ว่าทุกๆคนที่มาอยู่ที่นี่ล้วนแต่มีความรักความผูกพันกับมหาวิทยาลัยขอนแก่นก็มีพี่ๆศิษย์เก่าได้กลับมานะคะมาร่วมให้กำลังใจต้อนรับเพื่อนใหม่ของเรานั่นเองค่ะ
ครับ นี่แหละครับบนอัฒจันทร์ก็จะเป็นพี่ๆกาลพฤกษ์นะครับฝั่งนี้ก็มีเช่นกันขอเสียงกาลพฤกษ์หน่อยครับ น้องๆได้ยินแล้ว ดีใจ
อบอุ่นหัวใจ
นะครับวันนี้ พี่ๆกาลพฤกษ์ก็มาให้กำลังใจนะครับในการร้องเพลงประจำสถาบันนะครับ เอาละครับในพิธีเปิดชุดถัดไปนะครับผมจะนำพาทุกท่านไปรับฟังบทเพลงอันไพเราะนะครับที่จะถูกขับขานบรรเลงบทเพลงประจำมหาวิทยาลัยขอนแก่นขอเสียงดังๆต้อนรับชมรมร้องประสานเสียงครับ
โอ้ น้องเฮามา แล้ว โอ้ น้องแก้วเฮา มา มา บ้านเฮาน้องมา แล้ว มา เฮามา ตอนเอา ยินดีตอนหับน้องใหม่ โฮมใจไทยมอดินแดง มาห่วมหักห่วมแพงส่งแหงเป็นกำลังใจ อยากบอกเจ้าให้ฮู้ พี่รอคอยเจ้ามา นั่งนับวันเวลา คอยท่าน้องมาบ้านเฮา โอ้ เจ้าเลือสีอิดเอ่ย โอ้ เจ้ากาลพฤกษ์งาม มา อยู่บ้านเฮาเอ่ย มาอยู่หัวหมอดินแดง น้องเอ๋ย วิทยาลัยขอนแก่น ที่นี่ คือแดนสุขสันต์ เรามาสุขใจกันเกี่ยวพันฟังวิญญาณเรามารวมใจกันผูกพันรักไมตรีสามัคคีคงมั่น สี งามสง่า เด่นอยู่ในนภา สวยผุดผ่อง มองยามใดต้อง เฝ้าคะนึงซึ้งใจ ไหนจะเท่าเลย มหาวิทยาลัยขอนแก่น ที่นี่ คือแดนสุขสันต์ เรามาสุขใจกันเกี่ยวพันฟังวิญญาณเรามารวมใจกันผูกพันรักไมตรีสามัคคีคงมั่น พระธาตุงามเด่น ดุจดังเป็นวิมานสถานสถิต เรา ในดวงจิต เฝ้าแต่คิดคะนึง ถึงขอนแก่นเรา ขวัญเมืองขอนแก่น
ขวัญเมืองขอนแก่น
ไม่มีใดแม้เหมือนมอดินแดง
เหมือนมอดินแด
โลก
ง
สมเป็นแหล่ง
สมเป็นแหล่ง
ชาวมอดินแดงพร้อมเพรียงแรงภูมิใจ
พร้อมเพรียงแรงภูมิใจเปรียบแล้วก็ปานวิมาลา ชื่นราตรีที่ว่า สันมาได้ เมื่อคำนึงถึงใน ไทย ไป ฝัน
ขวัญชาวมอดินแดง
วันมอดินแดง
ไม่เคยแห้งแล้งเพราะแรงใจมัน
เพราะแรงใจมัน
กาลพฤกษ์งามนั้น
เรื่องงามนั้น
อยากยืนเป็นขวัญน้อมชีวันบูชา
น้อมชีวันบูชาดังไม้ยืนต้น ทนแห้งแล้ง
ขวัญช
มอดินแดง สามัคคีกันไฟฝันศรัทธา ทั่วแดนฟ้าแห่งเรา เปรียบแล้วก็ปานวิมาลา ชื่อราตรีที่ว่า สรรมาได้ เมื่อคำนึง คำนึงในหทัย ไฟ ฝัน ขวัญชาวมอดินแดง วันมอดินแดงไม่เคยแห้งแล้งเพราะแรงใจมัน เพราะแรงใจมัน กาลพฤกษ์งามนั้น พฤกษ์งามนั้นอยากยืนเป็นขวัญน้องชีวันบูชา น้องชีวันบูชาดังไม้ยืนต้น ทนแห้งแล้ง ขวัญชาวมอดินแดง สามัคคีกันไฟฝันศรัทธา ทั่วแดนฟ้าแห่งเรา โอ้กาลพฤกษ์ที่เฝ้ามอง เพียรของข้าเจ้านั้นครัน พอยามลุกเข้าเหมันพลันเริ่มบาน เจ้าเยือนดังจันเดือนถึงวันพ้นผ่าน เคยสุขสารชิดไทยช้านานอาทิตย์ ยามมองเห็นกลีบลอยปลาย ผู้กลายเพียวพรางลงดิน ชวนข้าวิ่งถึงที่ของเราเฝ้า ห่วงใย เงา ร่มลานแห่งเจ้านี้ ดีฝันใฝ่ วันสดใส ฝังจิตฝังใจ เฝ้าคอย ธงชัยนั้นไกลเข้ามา เวลานั้นก็เคลื่อนคล้อย แววความหวังก็เริ่มลอยมา ไกลมือ สีทอง มา เถิดมามุ่งสู่ชัย ไทยสมใจไทยเป็นเจ้าของ สู่ความจริง สิ่งดังปอง เคียงคู่พ้องมวลชนผู้ใช้แรงงาน เลือดสีอิฐ พิชิตพ้องไทยหาญกล้า สมนามมหาวิทยาลัยของไทยอีสาน อนาคต ไทยใหม่อีกไม่นานเสียงเพลงชื่นบานเสียงแคนเราเร่งให้เรามั่นใจ มา เถิดมามุ่งสู่ชัย ไทยสมใจไทยเป็นเจ้าของ สู่ความจริง สิ่งดังปอง เคียงคู่พ้องมวลชนผู้ใช้แรงงาน เลือดสีอิฐ พิชิตพ้องไทยหาญกล้า สมนามมหาวิทยาลัยของไทยอีสาน อนาคต ไทยใหม่อีกไม่นานเสียงเพลงชื่นบานเสียงแคนเราเร่งให้เรามั่นใจ
ค่ะจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการแสดงพิธีเปิดชุดที่สองของเราค่ะโดยนักศึกษาจากชมรมประสานเสียงมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะขอเสียงปรบมือดังๆเป็นกำลังใจให้กับน้องๆอีกครั้งค่ะ
สำหรับการแสดงชุดนี้นะครับฝึกซ้อมโดยนายติณภัทรพยัคฆกุลนางสาวภักจิราแสนใจนายเอกพล ช่วยวงญาติและนายเชี่ยวชาญพลศรีนะครับ
ค่ะโดยเพลงที่ขับร้องไปเมื่อสักครู่นี้นะคะประกอบไปด้วยเพลงนภาขอนแก่นขวัญมอดินแดงร่มกาลพฤกษ์และเพลงมอดินแดงหรือเพลงขวัญแดนเสียงแคนนั่นเองค่ะ